สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง oshi ค่ะ ปัจจุบันได้ตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ 2014 ค่ะ เป็นนางแบบที่เลิศที่สุด และสวยที่สุดในประเทศไทย ความสามารถพิเศษคือเต้นค่ะ
อุ้ยเข้มจากไหน
เต้นไม่เป็น
ลมพัดตึงกับหัวกันถึงเขตเมืองเลย อยากเจอละคำที่เพลง มาบ่เคยจะคิดถึงแม่ ยกมือขึ้นไปวันตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแม่ลมขอนแก่นเพราะว่า ลมพัดตองไปน้องไปน้องไปไป ยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะยอมคืนลา ดึกดื่นยามคืนภาวะหัวใจเวิ้งว้างแทบเป็นบ้าคลั่ง ถามกันละน้องพ่อประทันแต่น้องว่าฟ้าเป่าหัว น้ำมองย้อยตะไปทั้งเมืองเลย หนาวก็เฉยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่ม ขอแรงน้องแนบทางนอกกะยอมน้ำตาน้องย้อย ย้อยย้อยยามยามถึงเป็นทางน้อยน้ำตาย้อยพัดแห้งหนาวลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง พัดตึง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